ปากดีข่าวสั้น ปากดีข่าวสั้น เดนิส เบิร์กแคมป์หรือไอเบิร์ดของอาเซน่อลตำนานเบอร์ 10 ของอาเซน่อลบอกว่าทีมชิบหายก็เพราะเวนเกอร์เนี่ยแหละ เปลี่ยนระบบ เปลี่ยนแบบแผน จากปี 2006 เวนเกอร์ไม่รู้เป็นส้นตีนอะไร เน้นมิดฟิลด์เยอะๆ เยอะจัด เยอะจนกองหน้าไม่มี เยอะจนกองหน้าต้องเดียวดาย ลองคิดดูแล้วก็จริง อองรี ปาติสต้า อาเนลกา อเดบายอร์ ฟานเบอร์ซี เดี่ยวทั้งนั้น เดี่ยวทั้งนั้น จนพัง จนพัง ไม่ได้แชมป์เป็น 10 กว่าปี 13 ปี จนได้แชมป์อีกครั้งจาก FA คัพจากแรมซี่ ซึ่งไอเบิร์ดบอกว่าก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าตั้งแต่นั้นเวนเกอร์ไม่เคยพาทีมทำอะไรอีกเลยนอกจากได้พรีเมียร์ลีกและเข้าชิง UCL ใช่มันเห็นผล แต่เวนเกอร์อาจถูกก็ได้ถ้าเวนเกอร์ทำทีมพวกนี้เป็นแชมป์ด้วยเงินที่ถูก และมันก็เห็นผลว่าผู้คนชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ